สวัสดีครับทุกคน
ครับ
วันนี้แปลกหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้มาในรายการไอเดียอไอควายแล้ววันนี้แต่ว่าเรามาอยู่กับรายการ
ใช่ ไม่รู้
ไอ้มิตร อาร์ ไอ พี
<laughs> แล้วกูไปไหน
มิดอ ไอ พี ใช่ วันนี้มีแค่มิดกับพี มิดกับพีผจญภัยตลอดไป มิดกับพีเท่านั้น
<chuckles> เฮ้ยโดนกันอยู่
หนึ่งร้อยซีซันมิตร
นี่
วงนอกว่ะ
กับพี <laughs>
เฮ้ยกูโดนกันอยู่วงนอก
เออ
<chuckles>
อันนี้ยังไม่มีชื่อรายการแล้วก็ยังไม่รู้แนวทางด้วย
<chuckles> แต่จริงๆ แต่เพราะจริงๆมันไม่ได้มาเป็นไอเดียอะไรหรอกวันเนี้ย เพราะว่าแค่มาบ่นเฉยๆ
เอออยากอยากเล่าว่างั้น
อืมไม่ ไม่ได้เล่าหรอก มันก็แค่บ่นเหมือนแบบเวลาคุณโดนทักอะไรสักอย่างบ่อยๆไหม
อ่า
เนี่ย ซึ่งใน ในช่วงเนี้ยมันก็เขาเรียกอะไรนะ การ์ตูนอะ ช่องทางในการรับชมอนิเมะหรือการ์ตูนทั้งหลายมันก็เยอะขึ้นจากเมื่อก่อนใช่ไหม
อ่า จริง
เออ ผมก็เลยทำให้ผมดูการ์ตูนเยอะขึ้น ไม่เกี่ยวหรอก ดูเถื่อนมาตั้งนานแล้ว
ไม่เกี่ยว
ดู ดูมาตั้งแต่แบบม.ต้นน่ะ
<laughs>
เออ ผมดูพวกผมดูเถื่อนอะ ตอนนั้นยังไม่มีถูกลิขสิทธิ์
อันนี้ก็ต้องยอมรับตามตรงว่าสมัยเมื่อก่อนก็นะ ด้วยความเป็นเด็กก็ดูเถื่อนแหละ แต่พอโตขึ้นมามันมีช่องทางที่มันดูถูกลิขสิทธิ์ได้ก็ดูกันไป
นะ
ก็ดูเถื่อน
ดูถูกลิขสิทธิ์
ไม่ใช่
ไม่
<chuckles>
โอ้โฮ ก็ต้องขอมอบตรงๆว่าแบบเมื่อก่อนเราก็ดูเถื่อนกันหมดแหละ หรือเปล่า
อ่าก็เถื่อนก็เถื่อน
คือ ไม่ ไม่รู้ว่าทุกคนหรือเปล่านะ แต่อย่างน้อยผมคนหนึ่งอะที่แบบไม่รู้ว่าช่องทางถูกลิขสิทธิ์เมื่อก่อนมันอยู่ที่ไหน
เราก็คงไม่ไปซื้อแบบแก๊งการ์ตูน
รู้อย่างเดียวคือ แผ่นแปลไทยอะ
box set
เออ ใช่พวกนั้นแต่ว่าในยุคนี้มันก็มีหลายอย่าง
เด็กทุกคนก็ไม่ได้มีตังค์ขนาดนั้น
Netflix ยูทูบ ยูทูบเอาแบบถูกลิขสิทธิ์นะ
ช่องอนิเมะไม่ว่าจะเป็น
เออ
Muse Thailand
อ่า Muse Thailand หรือ
อารีวัน
เออ Ani-One
ยังเหลืออีก กูจำไม่ได้แล้ว กูจำได้ สอง อัน
<laughs> เออ มีประมาณนี้ เออ
เออ <chuckles>
<laughs>
เออ ซึ่งทีนี้มันก็ไม่ได้เกิดเรื่องอะไรขึ้นหรอก พวกผมอะเคยดูการ์ตูนเรื่องเรื่องหนึ่ง มันนานมาแล้วแหละ ผมจำไม่ได้ว่ามัน มันมาเมื่อปีไหน แต่จะขึ้นไว้นี่ ปีนี้
นานนานแล้ว อ่า
เออ
อาราเล่
ไม่ ไม่นานขนาดนั้นเอาสักช่วงเราม.ปลายเปล่า
อ๋อไม่นะ
น่าจะช่วงเราม.ปลาย
มปลายอ่ะ ช่วงมปลายมีการ์ตูนอะไรวะ
เออ เดามา
เดามา เป็นเกี่ยวกับอะไรไหนใบ้สิ
เรื่องแบบ Hype ๆ ไปเลย กีฬา
ฟรีการ์ตูนว่าย
กีฬา
น้ำ
No No
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
แกนบลู
แก
โอ้โฮ
การ์ตูนว่ายน้ำ
แกนบูไม่เห็นเป็นกีฬาเลย
<chuckles>
เฮ้ย ดำน้ำไ
ดำ
มัน
ง
น้ำไง เออ
มันไม่ได้เป็นกีฬา กีฬามันต้องแบบแข่งกันหน่อยเปล่า
เออ นั่นดิ คุณพูดก็ถูก นี่ แต่จริงๆสิ่งที่พวกผมดูกันการ์ตูนกีฬาก็คือม้า แข่งม้า
ฮะ
ใช่แข่งม้า
ใช่
แข่งม้าก็คือขี่ม้าแข่งกันนะ
แข่งม้ากีฬาแข่งม้า
ใช่ครับ JoJo Steel Ball Run
คุณน่ะ ดีเกินไปแล้ว
เออเอออะไรกันเปล่า เออ ใช่เปล่า โจโจ้เปล่า สตีลบอลรัน
<chuckles> ไม่ จริงๆเรื่องที่ดูกันก็คือเรื่อง
<chuckles>
อูมามุซูเมะ
เออคือเรื่องเหี้ยอะไรวะ
อ้าว ไม่เคยดูอีกไอ้นี่ อูมามุซูเมะ
เออเคยได้ยินแต่ชื่อ
อืม
มันเป็นการ์ตูนที่เขาเรียกอะไรนะมิตร
ดีที่สุด
ไม่ <chuckles> มาเอานี่ก่อนดิ
<chuckles>
เกี่ยวอะไร มันก็เหมือนกับแบบเอาประวัติม้าตัวตัวหนึ่งมา อะแดป เป็นการ์ตูนน่ะแหละ เออ แล้วก็มา
ใช่ครับ
หมายหมายถึง
ทำเป็นการ์ตูนกีฬาม้า
ม้าเนี่ย ม้าจริง ๆ เลยเหรอ
ม้าจริง ๆ เลยครับ ก็คือเอามา
ใช่ม้าจริงๆ
มา อะแดปต์ เนื้อเรื่อง อ่า เนื้อเรื่องอาจจะไม่ได้ตรงกับตัวม้าจริงขนาดนั้น แต่ก็มีส่วนเกี่ยวข้องเยอะ
ก็คือเอาม้าที่มีตัวตนอยู่จริง ๆ มาทำใหม่ให้เป็นสาวอนิเมะอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
ใช่ครับ
ว้าว
ม
ประมาณนั้น แต่ใช่ แต่ตัดเรื่องความรู้ไป วันนี้ไม่ได้ว่าจะมาสอนความรู้เรื่องการแทงม้าหรือว่าอะไรทั้งนั้น
เอา <laughs>
<chuckles> ไม่ก็มาบ่นไง คือมันเป็นการ์ตูนที่มีมาตั้งแต่เราอยู่ม.ปลายใช่ไหม ผมกับไอ้มิกก็เคยดูกันเว้ย
อืม
แล้วช่วงที่แบบการ์ตูนมันออกมาไม่นานอะ หมายถึงจบไปไม่นานอะมันก็มีเกม เกมมันก็ชื่อ Umamusume อะไรสัก อย่าง Pretty Derby เออ
Pretty Derby
แต่ว่ามันน่ะเป็นเกมเซิร์ฟญี่ปุ่น เออ ก็คือแบบคนเล่นก็ต้องแบบ
<chuckles>
ต้องมุดหน่อย
มุดไปเล่น อะไรอย่างเงี้ย ใช่ คนเล่น Android ก็อาจจะใช้แบบ Cool App เออ Cool App คูแอป อะไรสักอย่างโหลดมาใช่ไหม
เออช่างแม่ง
iOS ก็แค่มุด
เออ
เออ ซึ่งข้างในเกมมันก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นเว้ย และสิ่งที่จะช่วยพวกผมได้ก็คือเว็บ
เว็บแป้
GameTora <chuckles>
อ๋อคือเหมือนมีคน
เฮ้ยอย่าไปโฆษณาให้เขาสิ
<laughs> เหมือนมีคนทำวิกิแปลให้
<chuckles>
อะไรประมาณนั้นเหรอ?
ใช่ครับ
อา เป็นวันนั้น เป็นภาษาอังกฤษพวกผมก็ต้องมานั่งดูอะเวลาจะปั้น
อ๋อแปลว่าเกม เกมมันก็ไอ้นี่อยู่นะ เกมมันก็ดูแบบมีคนเล่นอยู่นะ ถ้าแบบว่าแบบเขามีแปลวิกิเป็นภาษาอังกฤษให้เลย อะไรเงี้ย
มี ๆ ๆ เกมมันก็สนุกอยู่ เป็นฟีลลิงแบบ อาร์ เอ็น จี เพลิน ๆ อะไรอย่างเงี้ย เออ ชิล ๆ สำหรับคนแบบอาจจะชอบดูการ์ตูนเรื่องนี้ แต่ประเด็นมันก็อยู่ที่ว่าผมอะไปเล่นกับเกมมัน ใช่ไหม แล้วด้วย ด้วยความที่ไม่ค่อย ค่อยเข้าใจอะไร ก็ปั้นม้าไม่เก่งเว้ย อืม ปั้นม้าไม่เก่ง ปั้นม้าไม่ผ่าน หรือปั้นม้าแบบออกมา Stat ไม่ดี อะไรอย่างเงี้ย แต่พอผมได้ไปชิมม้าตัวหนึ่ง
เกมการเล่นเนี่ยมันมันประมาณไหน?
ให้คุณฝึกม้า
อะฮะ
อา
ม้าผมตอนแรกอะผมปั้นชื่ออะไรนะ Silent Suzuka ใช่ ผม ผมชอบ เพราะว่าผมติดมาจากซีซัน หนึ่ง ตอนผมดูจบซีซัน หนึ่ง ผมชอบตัวนี้ ผมรู้สึกว่ามันวิ่ง
อ๋อ
<chuckles>
ไม่สนอะไรดี เออ
อา แล้วคุณมิตรอะ
ครับผม
ผมชอบ อ่า ม้าตัวหนึ่ง นิสัยมันคล้ายผมดี คือชื่อเซอุนสกาย
อะฮะ
ม้าเบียว <chuckles>
ม้าเบียว มันไม่เบียว
<laughs>
<chuckles>
อา ๆ แล้วหลังจากที่ได้ลองเล่นมาแล้วเป็นยังไง?
อืม มันก็ด้วยความที่แบบความแบบต่างกันของภาษาเนาะ มันก็ทำให้เข้าใจยากอะไรนิดหน่อย เออ มันก็จะแบบไม่ได้รู้เรื่อง ร รายละเอียดของเกมดีขนาดนั้น เพราะพวกผมก็เล่นกันชิล ๆ อะเนาะ เออ แต่การจะปั้นม้าเนี่ยมันก็ไม่ได้ปั้นแค่ตัวเดียวเว้ยวายุ มันต้องปั้นหลายตัว
อ้าว
เพราะมันจะมีแข่งสนามหลายแบบ มันจะมีแบบระยะทางของสนาม ใช่ไหม
อ๋อ
แล้วม้าแต่ละตัวก็จะทัน ในระยะทางที่ต่างกัน
อืม
เออ ส มัน มันเลยทำให้ผมต้องปั้นม้าตัวอื่นด้วย แต่พอผมเริ่มไปปั้นม้าตัวอื่นที่ผมไม่อวยเนี่ย ผมก็แบบ
ไม่มีใจ
ไม่มีแรงใจแล้ว อะไรอย่างเงี้ยครับเออปั้นก็ไม่เป็น
เพราะผมก็ไม่
ไม่รู้นิสัยม้า ปั้นก็แบบไม่มีแรงจะปั้น อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะ คือม้าเนี่ย
เออจนมันมาทำให้
มันมัน มันไม่ใช่ม้าใช่เปล่า มันเป็น มันเป็น Anime Girl ที่มีหูกับหางถูกเปล่า?
เออ เป็น Anime Girl ใช่ แต่นั่นแหละ ด้วยความที่แบบผมกำลังปั้นอย่างยากลำบาก มันก็เลยแบบว่าทำให้ผมอะปั้นตัวตัวหนึ่งขึ้นมาที่เขาบอกว่าเก่ง นั่นก็คือ Oguri Cap
แม่งเป็นใครวะ
ม้าโกงครับ มันคือม้าขี้โกง
เป็นม้าสุดโหด
เป็นม้า Meta อย่างงี้เหรอ?
ขี้โกง
ม้าตัวแบบ ไม่ ไม่รู้ว่า Meta ไหม จริง ๆ เกมนี้มันจะบอกว่า Meta ก็เรียกว่าง่ายกับยากแล้วกัน ผมรู้สึกว่ามันก็เก่งทุกตัว ถ้าแบบปั้น ปั้นถูกปั้นดี มันก็เก่งหมดนะ
ไม่มีม้าตัวไหนที่ไม่เก่ง
เออแต่แบบมันจะมีแบบเหมือนความยากความง่าย อะไรประมาณนั้นน่ะ ในความคิดผมอะ เออ ซึ่ง Oguri Cap เนี่ยมันเป็นตัวที่ดีอย่างหนึ่ง คือแม่งเก่ง สกิลติดง่าย แล้วก็ปั้นง่ายมาก อืม มันเลยทำให้เป็นตัวอวยผมเลย
เพราะว่ามันเก่ง
อา
มึงนี่นิสัยพวกเด็กติด Meta เหมือนกันนะครับ
มันเก่งมันมันไม่มัน
อวย อวยตัวไหน อ๋อ อวยตัวนี้ครับ เพราะว่าอะไร เพราะมันเก่ง
ไม่เชิงเว้ย คุณ คุณต้องเข้าใจก่อนว่าแบบว่า Oguri Cap มาในการ์ตูนบ้างแล้ว ตอนนั้นมันมี ยังมีแค่ซีซัน หนึ่ง ใช่ไหม แต่ว่า Oguri Cap อะมันจะเป็นตัวประกอบฉากหลังอะ เออ แล้วมันจะมีคาแรกเตอร์แบบกินเยอะ
มัน
ๆ อะ
มันโผล่มากินข้าว แล้วมันก็หายไปอะ
อ้อ ๆคือแบบเป็นตัวประกอบตามฉากเลยเหรอ?
เออ มันโผล่มากินข้าวแล้วก็หายไป
ใช่ ๆ สมมุติมันเป็นฉากพวกโรงอาหารนะ
ประมาณนั้น
อย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ย Oguri Cap ก็จะเดินมา เอาข้าวมาวาง แดกข้าวหมด แล้วก็เดินออกไป
อไม่มีบทพูดด้วยเหรอ?
เออ
ไม่มี
ไม่มี
เชี่ยนี่มันแบบว่าพว
แค่แค่เห็นเป็น
<chuckles>
ก
พื้นหลังเฉย
พวก พวกแบบตัวละครที่เดี๋ยวกูจะปรากฏตัวอีกทีตอน ตอนแบบซีซั่นสองตอนที่หกเลยอะ
เออ
ใช่ไหม พอเสร็จ พอผมแบบ จริง ๆ เห็นแค่นั้นก็เริ่มโดนใจนิดหน่อยแล้ว แต่ด้วยความที่แบบเป็นตัวประกอบพื้นหลังอะ เราก็ไม่รู้จักใช่ไหมล่ะ เออ แต่พอมาปั้นในเกมมันก็เลยรู้สึกว่าแบบ อื้อฮือ แม่งได้เรื่องว่ะ แต่ทีนี้ผมก็ไม่ได้เล่นเกมมันไปตลอดหรอก ก็มีช่วงที่เลิกไปบ้าง ทีนี้ Umamusume มันก็ออกมาใช่ไหม ออกมาซีซันเพิ่ม ซีซันสองก็เป็น Tokai Teio อะไรพวกเนี้ย
はちみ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 をなめると足が足が足がはやくなる。
ซีซันสามก็ Kita Sun Black อะไรไป แล้วก็เป็น The Movie สองภาค ปุ้ง ๆ
เออ แต่อีกภาคหนึ่งที่เรายังไม่ได้ดู
พอเสร็จทีนี้อะไฮไลต์มันอยู่ตรงนี้ สิ่งที่ทำให้ผมมาพูดในวันนี้เนี่ย มันเพราะอันนี้เลย เพราะว่า Umamusume ซีซันล่าสุด
กำลังจะมา
Cinderella Gray มาแล้ว
มันมาแล้ว
มันมาแล้วเหรอ?
สิบ ตอนแล้ว
มันมาแล้ว มันเลยทำให้เกิดประเด็นวันนี้ขึ้นมาเนี่ยแหละ เพราะว่า Umamusume ล่าสุดเนี่ย มันเป็นเนื้อเรื่องของ Oguri Cap
あんなのもう追いつけない。
อ๋อ
ลูกรักไอ้พี
เออ
เลยเรื่องตัวอวยมาเลย
ลูกรักผม รักตั้งแต่ที่รู้ว่าแบบมันปั้นง่ายขนาดนี้ แม่งไม่เหนื่อยเลย
<laughs>
<chuckles> นั่นแหละ ซึ่งการปรากฏตัวของ Cinderella Gray เนี่ย มันทำให้มิตรอะมันมาชวนผมว่า เฮ้ย ไอพี ลูกรักมึงมาแล้ว กูบอกอะไรวะ แล้วพอเสร็จ อื้อฮือ มันมาจริงด้วย เลยต้องไปดูใช่ไหม พอไปดู Cinderella Gray ตอนแรกเท่านั้นแหละ ผมกับมิตรก็เลยตัดสินใจว่า มา มาไล่ดูม้ากันเถอะ
ก็คือคุณกลับไปไล่ดูใหม่ตั้งแต่หนึ่ง
ใช่ ตั้งแต่ภาค หนึ่ง ตอนที่ หนึ่ง เลย
ว้าว
ใช่ คือต้องบอกก่อนว่าพวกผมอะดูซีซันหนึ่งจบแล้วพวกผมไม่ได้ดูต่อเว้ย อย่างมิตรอะไม่ได้ดูต่อ แต่อย่างผมอะดูซีซันสองไป แต่ว่าซีซันสามกับภาคอื่นอะไม่ได้ดู แต่พอมาดูแบบภาคล่าสุดปุ๊บก็เลยรู้สึกว่าแบบต้องกลับมานั่งย้อนดูว่ะ แล้วก็เนี่ยแหละพวกผมก็จะเข้ามานั่งในดิสแล้วก็มา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแทรกแป๊บ
ซึ่งหลังจากนั้นที่ผมมาไล่ดูทุกภาคใช่ไหม ผมกับมิตรก็จะเข้ามาในดิสเนี่ยแหละ และคำแรกก็จะพูดเลย
<chuckles>
อูมามุสุเมะ ไอ้มิตรมาดู
<chuckles>
นี่แปลว่าพวกคุณสองคนติดม้าอย่างนั้นเหรอ?
ม้าไหม เออ ผมติดม้า แล้วแบบไม่ได้มานั่งดูกันสองคนด้วยนะ คือในช่อง Channel Discord ที่แบบมีคนอื่นอยู่ด้วยอะ ผมก็จะเข้ามาแล้วพูดกันสองคนว่าดูม้า แล้วผมก็สตรีมกันในนั้นแม่งเลย
เชียร์นี่นอกจากคุณเสพม้า
ทุกคนก็เห็นว่าผมสองคนแม่งนั่งดูม้าอยู่
แล้วคุณยังขายม้าอีก
พวกผมเลยโดนล้อเลยว่าแบบเป็นคนติดม้า แต่พวกคุณไม่เข้าใจไง
อา
คนอื่นแม่งไม่เข้าใจว่าแบบมันดีแค่ไหน
ว่ามันดีขนาดไหน แล้วมันดี มันดียังไง?
เออดีแค่ไหนมันดียังไง
มันเท่
เท่ คือคุณเข้าใจแบบการ์ตูนกีฬาไหม
<chuckles> อา
มิตรภาพ คู่แข่ง เออแบบการแบบฝึกฝนเอาชนะ
ไม่ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ความฝัน ทำลายล้างคำสาปครอบครัว อะไรอย่างเงี้ย
มันขนาดนั้นเลยเหรอวะ?
อะไรวะ <chuckles>
เออ มันขนาดนั้นเลยนะเว้ย
อา แต่มัน แต่มันเป็นเรื่องที่ดีอย่างหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ภาคล่าสุดก็ยังไม่จบนะ ใครที่แบบอยากจะรีบตามดูก็ตามดูกันได้ Cinderella Gray แนะนำจริงภาคนี้
หรือใครที่อยากจะเริ่มดูเฮ้ย ผมยังไม่อยากดูภาคแรก ผมกลัวภาพมันไม่สวย คุณมาเริ่มที่ Cinderella Gray ก่อนก็ได้
อ้าว ก็ได้เหรอ?
อืม
ได้ครับ มันเหมือน
ได้ คือ คือเนื้อเรื่องแต่ละภาคมันไม่ได้ต่อกันขนาดนั้น
เริ่มใหม่
คืออย่างที่บอกไปตอนแรกว่ามันเป็นเหมือนเนื้อเรื่องของ
ตัวแต่ละตัว
ม้าตัวนั้นใช่
อ๋อ
มันก็จะเหมือนเอาเนื้อเรื่องของม้าตัวนั้นมา อะแดปต์ ซึ่งแต่ละภาคหรือแต่ละช่วงเนี่ย มันก็จะแบบมีม้าตัวเอกไปเลย ไอ้ม้าที่คุณเห็นในซีซันแรกก็อาจจะกลายเป็นตัวประกอบที่แบบไม่ทำอะไรเลย อะไรเงี้ย
อื ม
เออ
แต่ แต่ถ้าคุณดูเรื่องเนี้ย คุณจะมีม้าในดวงใจของคุณ หนึ่ง ตัวเสมอ เพราะว่าผมมีตัวละภาคอะ
อ้อ งั้นเลยเหรอ?
เฮ้ย แต่ แต่ภาค สาม ผมไม่มีนะ
เอ๊ะ ภาค สาม ผมมีนะ ถึงผมจะจำชื่อมันไม่ไม่ได้ไอ้
ใครวะ
Murabente อะไรสักอย่างอะ ไอ้ที่มันขาเจ็บอะ
อ๋อ ดู อืม Duramente โอ้โฮ มาช่วงแรก ๆ มาเปิดมาอย่างโหด แล้วก็หายไปเลย เฮ้ย นี่แอบสปอยล์เปล่าเนี่ย อ่า เอาเป็นว่านั่นแหละ แต่ภาค สาม ผมไม่มีจริงว่ะ เออ แล้วเรื่องสำคัญ เรื่องสำคัญที่เป็น หนึ่ง ในเหตุผลเลย ก็คือเซิร์ฟ Global มากำลังจะเปิดแล้วครับ
ว้
ใช่ครับเย
แปะ
าว
้
ๆๆ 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 ๆ
คุณก็จะต้องไม่ต้องไปงม
พวกผมไม่ต้องมานั่งแปลภาษาญี่ปุ่นแล้ว
เออ ไม่ต้องไปนั่งงมแล้วใช่ไหม?
เออผมผมจะไม่ต้องมานั่งเปิดเว็บนี้อีกต่อไป ผมจะสามารถอ่านภาษาอังกฤษในเกม และสามารถเล่นได้เลย ซึ่งเซิร์ฟ Global เปิดวันที่เท่าไรครับ?
ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ครับผม
ย้ำนะครับว่า
นั่นแหละ
ไม่ได้รับสปอนเซอร์ใด ๆ นะครับ เพื่อนผมมันติดกันจริง ๆ
เออ ไม่มีอะไร อันนี้แค่มาด้วยใจรักแค่นั้นแหละ ซึ่งเรื่องสอน หรืออะไรพวกนี้ไม่มี
โอเค แล้ว แล้วคือม้าพูดภาษาคนได้
เออ
ได้
พูดได้
แล้วเราเป็นเทรนเนอร์ที่ต้องสอนม้าอีกที
ก็เป็นมนุษย์ม้าไง ใช่
ถูกไหม?
มีเทรนเนอร์ให้เราสอนม้าอีกที
แล้ว แล้วเราจะเชื่อมสัมพันธ์กับม้ายังไง พาม้าไปเรียน
ก็ฝึกไง
ฝึกด้วยวิธีอะไรวะ?
ไม่เราไม่ได้เชื่อมสัมพันธ์กับ เรา เราฝึกไง ก็ฝึกไง เหมือนเราเป็นคุณครูกับนักเรียนอะ
ฝึกกับแบบพาไปวิดพื้นซิตอัปอะ พาไปวิ่ง พาไปอ่าน
เชี่
เออ
หนังสือ
ย
พาวิ่งอะ
แล้วเกมนี้มันเอาฮาใส่คนด้วย
<sighs>
เพราะว่ามันจะมีม้าเจ็บ ฝึก ๆ อยู่ อย่างเงี้ยม้าคุณ
เออม้าเจ็บ
ม้าคุณเจ็บ
ก็คือเป็น เป็นเหตุการณ์ในเกมเลย
เออ
ไม่ได้แบบมีบังคับเป็นอิเวนต์
ใช่เป็นเหตุการณ์
หรืออะไรอย่างงี้
เป็นเหตุการณ์สุ่มในเกมครับ
ว้าว
เช่น อะ ม้าคุณอ่านหนังสืออยู่ อย่างเงี้ย แม่งหลับ แม่งหลับปุ๊บ skip ไปอะ ก็คือตรงนี้ไม่ได้ห่าอะไรเลย คุณมาทำไมไม่รู้
อ้าว
นั่นแหละ เกมมันก็เลยสนุกตรงนี้ ตรงที่คุณวัดดวงในการปั้นม้าของคุณด้วย แล้วก็พอคุณปั้นมันสำเร็จแล้วอะ คุณจะได้เอาม้าตัวนั้นของคุณออกไปเฉิดฉายในเวทีใหญ่
ว้า
เออ ไม่ใช่ใช้ในเวทีใหญ่ คือเพราะว่ามันมีการแข่งกับผู้เล่นคนอื่นด้วย โดยการเอาลูกของคุณที่คุณปั้นมาเนี่ยแหละ ไปสู้กับคนอื่นเขา
เออ
แต่ถามว่าต่อให้คุณปั้นม้ามาแข็งแกร่งแค่ไหน ก็ใช่ว่าม้าคุณจะชนะ เพราะมันดวงไง
<chuckles> มันก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยว่างั้น
บางทีคุณปั้น เอ่อ ก็อย่างที่บอกมันไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ต่อให้คุณปั้น Stat มาโหดแค่ไหนอะ คุณแบบ ก็มีโอกาสอะ เออ แต่ก็นั่นแหละ เกมมันใกล้เปิดแล้ว ถ้าใครสนใจก็มาเล่นได้
มาเล่นพวกผมได้ครับ มาเล่นกับพวกผมได้ ก็คือพอพวกคุณเล่นปุ๊บ
<chuckles>
พวกคุณก็มาคุยกับพวกผมว่าแบบ นี่ผมชอบตัวนี้
เออก็เอามาแชร์
ผมปั้นตัวนี้
ไม่แน่ในอนาคตเราอาจจะมีช่องทางพูดคุยโทษทีพอดีเป็นเด็ก
เออ
ไปเด็กอินเตอร์ไปอยู่ไปอยู่ต่างประเทศมา
อินเตอร์ไม่ค่อยได้ใช้ภาษาไทย
พูดไทยไม่ค่อยถูก
แล้ว
เออ
เราไม่ค่อยได้คุยกับคนดู แต่เราอาจจะเชื่อมสัมพันธ์กับพวกคุณด้วยการแบบนั่ง live stream ม้าก็ได้
Shout out ไปถึงคนที่เล่นม้าอยู่ ที่มุดไปเล่นม้ากัน
เล่นม้าคืออะไรนะ?
เล มุดไปเล่นอุม้ามุสุเมะ
อืมเล่น
<chuckles>
กันตอนนี้
มา
อ่า รู้สึกยังไงบ้างกับที่เซิร์ฟ Global จะเปิดแล้ว รออะไรกันบ้าง คาดหวังอะไรกันบ้าง
แต่ถ้าเปิดแล้ว ถ้าเห็นพวกผม live stream ก็เข้ามาคุยได้
คาดหวัง
<chuckles>
อาจจะบอก บอก บอกว่า " พี่
มา
ๆ พี่ปั้นม้าผิดนะพี่"
ม้าพี่กากจังวะ
เออมาสอนนะ มาสอน
<chuckles>
ได้แค่นี้แหละ ด้วยสมองพนักงานที่แบบแค่คิดเรื่องงานก็เครียดแล้ว
สมองพวกผมเต็มแล้ว สมองพวกผมไม่มีแล้ว <chuckles>
<laughs>
อา แต่ผมพอใจแล้ววันนี้ผมได้มา ได้มาพูดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เหี้ยโคตรฟินเลยว่ะ
นี่ก็อาจจะเป็นแนวทางคลิปสั้นๆของช่อง ช่อง Claude ไม่รู้จะมี อี พี สอง ไหม แต่ก็ประมาณนี้ <chuckles>